สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา นิสุวรรณ จากงานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศ ฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม สำหรับภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 ใน สี่ จังหวัด ปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด สี่สิบ ราย รักษาหายแล้ว สามสิบเก้า ราย และเสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะ ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรี มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด แปด ราย ปัจจุบันรักษาหายแล้วค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรี ร่วมมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรี ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 สำหรับการมอบถุงยังชีพในครั้งนี้ ได้มอบให้กับประชาชนในทุกชุมชน เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี โดยกระจายตั้งจุดมอบถุงยังชีพจำนวนทั้งสิ้น แปด จุดดังนี้ จุดที่ หนึ่ง ที่ทำการชุมชนวิสุทธรังสี จุดที่ สอง โรงเรียนเทศบาล สาม จุดที่ สาม โรงเรียนเทศบาล ห้า จุดที่ สี่ โรงเรียนเทศบาล สอง จุดที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลวัดใต้ จุดที่ หก ลานพิกูลศาลา หกสิบ พรรษามหาราช จุดที่ เจ็ด โรงเรียนเทศบาล สี่ และจุดที่ แปด ตลาดนัดเจเจค่ะ นอกจากนี้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเทศบาลเมืองกาญจนบุรี สามารถขอความช่วยเหลือในกรณีที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 ในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันและเวลาราชการ ได้ที่ทำการชุมชนทุกแห่ง หรือกองสวัสดิการสังคม สำนักงานเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 จังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง แจกจ่ายให้กับประชาชนในท้องถิ่นในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส covid-19 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ ในส่วนของจังหวัดราชบุรี มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด แปด ราย รักษาหายแล้ว เจ็ด ราย และเสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะ ในส่วนของจังหวัดนครปฐม มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด ยี่สิบสาม ราย ปัจจุบันรักษาหายหมดแล้วค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ไลฟ์สด ชี้แจงสถานการณ์ covid-19 จังหวัดนครปฐม ในประเด็นการลงทะเบียนช่วยเหลือเกษตรกร และยังมีกิจกรรม Tip and Trick สู้ภัย covid-19 กับสัตว์เลี้ยงแสนรัก โดยนายแพทย์จากโรงพยาบาลบางเลน ผ่านช่องทาง Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐม และ Facebook พี อาร์ covid-19 นครปฐม เครือข่ายวิทยุชุมชนในพื้นที่จังหวัดนครปฐม และสื่อออนไลน์ค่ะ ในส่วนของจังหวัดสมุทรสงคราม มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่ง ราย ปัจจุบันรักษาหายแล้วค่ะ ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มีบุคลากรทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบ ราย ปัจจุบันยังไม่พบการติดเชื้อหรือเข้าข่ายเฝ้าระวัง ทั้งนี้สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ยังคงดำเนินการตามมาตรการ Social Distancing โดยจัดให้บุคลากรปฏิบัติงานเหลื่อมเวลา สองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ปฏิบัติงานที่บ้าน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ราย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ด ของบุคลากรทั้งหมด ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรมชลประทาน ท้ายนี้ถึงจะไม่มีผู้ป่วยแล้ว ขอให้การ์ดอย่าตก และขอให้รักษาความสะอาด สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง และรักษาระยะห่างระหว่างกัน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ